วันนี้จะมารีวิวรถ 10 ล้อดำ2เพลา Isuzu ร็อกกี้ 240 นะครับ เกียร์ฟูลเลอร์นะครับผมโค้ด R นะครับคันนี้สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0908588220 0933258446 นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ข้างปั๊มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์ครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม รถสวยๆที่ร้านนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับ คันนี้ลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ ใช้เงินดาวน์น้อยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้สูง ครับ ยางดีครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผม ลูกค้าที่สนใจนะครับ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0908588220 0933258446 นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์ ข้างปั๊มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดี